สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบสคนเดินป่านะครับ
ครับผม
วันนี้ผมก็มากับเพื่อนแดงนะครับ
สวัสดีครับเลเดินเข้าป่านะครับ
วันนี้ผมกับเพื่อนผมนะครับ ก็จะไปบ้านคนเล่นของนะครับ จะกลับไปดูที่ผมเคยเจอแสงกระสือกันนะครับนะวันนี้เรามากันช่วงเช้านะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปเลยครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมนะครับ ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยครับไป
Let's go.
นะนี่ก็
นี่นะครับพี่ๆบรรยากาศทางเข้าของบ้านกระสือนะครับซึ่งจะอยู่ใจกลางป่าเลยนะครับ เนาะ
อืม
คนดูดิ ล้อมรอบไปด้วยป่าเลยนะครับ
ก็มีต้นสายนะนี่น่าจะเป็นต้นสายนะต้นใหญ่มาก
โอ้ดูดิ น่ามาทำห้างนอนนะ
โอ้
โอ้ว่ะ
สูงมากจะเป็นยังไงเนี่ย
เฮ้ยนี่หลังผึ้งเหรอ ผึ้งเหรอผึ้งใช่ไหม
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้มันไม่ใช่
มิมเหรอ
น่าจะใช่แต่มันไม่ใช่ผึ้งอ่ะ
ดูดิ
เอ้ย
ไม่แน่เหรอ ใช่ไหม
เออ
โอ้ยตัวนี้กัดไม่เจ็บ
มันไม่กัดด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่มันไม่กัด ถึงกัดก็ไม่เจ็บ
<laughs> จะด้วยความรักได้อีก
<laughs> โหบรรยากาศ สวยนะเพื่อนนะ
ใช่
บรรยากาศป่าที่นี่ โอ้ผมพาพี่ดูรอบๆนะครับนี่นะ โอ้ทุกคนถึงแล้ว บ้านกระสือมีนกด้วย
เฮ้ย มีนกด้วยเจอปะ ถึงบ้านกระสือแล้วนะพี่พี่
เรียกว่าบ้านกระสือหรือบ้านคนเล่นของก็ได้นะ
อืม
เพราะว่าที่นี่เนี่ยผมเจอกระสือหลายรอบแล้วนะครับ มันอยู่จากบ้าน อยู่จากบ้านหลังนี้แล้วก็ออกไปหากินข้างนอกนะครับ แดดก็แรงแรง
ช่วงนี้ก็อากาศร้อนด้วยนะ
อืม
ดูดิ นี่นะครับ
โอ้แค่ช่วงเช้าก็ แบบ
วังเวงแล้วอ่ะ
ช่วงกลางวันอะนะช่วงนี้ก็ช่วงกลางวัน
เออ ช่วงกลางวันใช่ครับผม
ถ้าช่วงกลางคืนนี่คือทึบเลยอะ
ดูได้เผื่อเจองู
วันนั้นจงอางเกือบเล่นเราอะ ประเด็นคือเราปิดไฟพอดีเลยไง
ใช่ดีนะผมเจอทันอ่ะ
แล้วก็คือกำลังข้ามมาเลยพี่พี่ เข้าไปดิเพื่อน
เข้าไปดิ <laughs> ไปดิไปไปด้วยกันไป
เราใช้ไฟฉายไหมเราต้องใช้สว่างครับ
อืมสว่างอยู่ เหม็นเหม็นมากเหม็นเหม็นอับอ่ะ
อืม เหม็นว่ะ แล้ววันนั้นแม่งได้กลิ่นอะไรมันคล้ายๆซาก ไก่ซากอะไรสักอย่าง
เฮ้ยมีค้างคาวด้วย
นะ
นู่น
มันเลยทุกคน
ตัวใหญ่อยู่นะ
ตรงนี้ก็แบบ จริงๆจะมีบาทาด้วยไม่ใช่เหรอเพื่อน
อืม
ใช่ไหม
ใช่ นี่มันรูอะไรวะเพื่อน
รูงูจงอางไง วันนั้นอ่ะก็เห็นมันเข้ามารูเนี้ยแหละ
เออ ใช่เหรอ
อืม
น่าจะเป็นรูงูจงอางนะครับ
ดูบ้านนี้เนี่ยเขาจะสร้างแบบ ทับหินเลยนะพี่พี่ตรงนี้จะเป็นหิน แล้วก็เขาปูทับหินไปเลย
ใช่ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ
แล้วตรงนี้ก็หินเหมือนกันนะเขาปูทับหินไปเลยอ่ะ นี่นะ มันไม่ขึ้นมาข้างบนแล้ว
ใช่
จริงๆมาช่วงเย็นนี้จะวังเวงกว่านี้อีกนะเนี่ย
อืม
ช่วงเที่ยงนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเลย
ใช่นะ ถ้ากลางคืนนี่คือ
แต่ แต่ถ้าเจอตัวก็แต่ถ้าเจอตัวก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
น่ากลัวนะครับ
เจอตัวคน แป๊บหนึ่งนะครับพี่เมื่อกี้รองเท้าหลุดนะครับ ข้างในมีของอะไร ของกระสือของกระสือหรือเปล่ามีหรือเปล่า
อุ้ยโดนมือละ ตกใจเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างในนู่นก็จะเป็นป่าไผ่นะครับทุกคน
ไผ่อะไรเพื่อนใช้ไผ่กิมซุงไหม ไฟไหม้ได้ประเด็นอากาศคือร้อนมากพี่พี่
อืม
นี่นะร้อนมาก
เดือนนี้คือร้อนมากๆเลยนะผมว่า
ใช่ บรรยากาศเงียบสงบมากเลยพี่พี่
อืม
มีเสียงนกด้วย
นะตรงนี้น่าผูกเปนอนนะครับ
ใช่แต่ตอนกลางคืนนี่ไม่น่าผูกเปสักเท่าไหร่นะ
ใช่
น่ากลัว
เนี่ยเราไปดูตรงนั้นไป
เดินสำรวจตรงนี้ บ้านหลังนี้เนี่ยจะติดกับอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับ ตัวอะไร
ตกใจหมวกเลย
ห้องน้ำตรงนี้
อืม
เป็นห้องน้ำนะครับ
ตรงนี้น่าจะเป็นโอ่งป่ะ
เออว่ะเปิดอยู่ข้างในสงสัยมานานแล้ว
เปิดได้เหรอ
มันเปิดอยู่แล้วนี่
ใช่เหรอ
อืม
มีน้ำป่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูอ่ะ แม่งเก็บร่างไว้ข้างในนี่จบเลย
มีแบบ มี
ไม่มีนะไม่มีอะไรเลยแห้งแกกเลย
แห้งแกลกเลยนะพี่พี่
ไปดูไอ้ไอ้ทางนั้นปะ
ไปดูดิ
ไป เดี๋ยวแม่งทิ้งร่างไว้ตรงนี้พีคเลยนะ
เพลจริงเลย ประเด็นเนี่ยมันอยู่ในป่านะพี่พี่
ใช่
ต้องขึ้นไปทางนู้นนะเพื่อน นะมุดเข้าไป อุ้ยหนามหนาม
อือหือรกจัดเลย อือหือ หนาม
ระวัง
ปักน้ำอือหือ เดี๋ยวหน้าเต็มๆเลย
ใช่เหรอ
อืม
เมื่อกี้ก็โดน
ไปดูดิเพื่อน มีอะไร
อืมเดี๋ยวนะ
ไม่น่ามีอะไรหรอก
เออ
โหร้อนอะ ไฟไหม้ป่าอย่างร้อน
ร้อนจริงพี่
ไปดูหลังนั้นปะ ตรงนี้มีน้ำเนี่ยจะถ่าย
เดี๋ยวโทรศัพท์ตกอีก ตกนี้ไม่คุ้มเลยนะ มันเป็นน้ำ
เดี๋ยวแตกก็แตก
จีวรพระเพียบเลยนะพี่ๆดูดิ จีวรพระเต็มเลย
ไปหรอ นี่นะพี่ๆก็จะประมาณนี้เลย นี่ เดี๋ยวผมจะถ่าย บรรยากาศตรงที่นี่ให้ทุกคนดูนะครับในมุมสูงกันนะครับไป เฮ้ยพี่ๆเมื่อกี้ผมก็ได้ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้พี่ๆได้ดูกันแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ลงไปล้างหน้าล้างตาหน่อย
ใช่เพราะว่าร้อนมากเลยนะเหงื่อแตกเต็มเลย
โหสุดๆเลยเพื่อนนะ ร้อนสุดๆเลย
เหงื่อแตกเลยนะครับ
แต่ก็พอละ ไม่ต้องแตกหรอก
แตก <laughs> เหงื่อแตก นี่นะพี่พี่
โอ้บรรยากาศดีมากตรงนี้โคตรเย็นอ่ะ
ใช่อากาศเย็นมากเลยนะครับ คือน้ำใสมากพี่พี่ดูดิ
ใช่
ลูกปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลย
เดี๋ยวเราล้างหน้าล้างตากันดีกว่า
โอเคเดี๋ยวเรามาล้างหน้าล้างตาดีกว่านะครับร้อนมาก โอเคครับพี่พี่ ตอนนี้นะผมก็ได้ล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ถ่ายให้พี่ๆดูบรรยากาศบ้านผีกระสือเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะมา ล่ากระสือกันนะครับถ้าพี่ชอบก็มาให้กำลังใจผมด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เออ
ไป